สวัสดีค่ะนะคะมาอยู่กับปุ้ยอีกแล้วนะคะในช่องของปุ้ยปุ้ยสมายเออร์นะคะวันนี้นะคะปุ้ยจะพามาชมบรรยากาศห้องนะคะ private ของโรงแรม โนโวเทล นะคะตอนนี้อยู่หน้าห้องแล้วนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะโอเค วันนี้นะคะปุ้ยเลือกได้เป็นห้อง104นะคะเดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันค่ะ ทาดา ว้าวบริกรคนนี้หล่อแท้ <laughs> เข้ามาก็จะเจอแบบกระจกนี้เลยนะคะ <laughs> เพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆเลยนะเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันค่ะเข้ามาถึงนะคะก็จะเป็นแบบว่าที่เก็บสัมภาระนะคะแล้วก็ นี่นะคะเก็บเสื้อผ้านะแล้วก็มีโต๊ะให้นะคะ ห้องนอนก็คือแบบว่าเฮ้ยดี ทุกอย่างคือดีเลยทุกคนนะคะตอนนี้ก็เป็นห้องน้ำเนาะ นี่เป็นห้องน้ำนะคะส่วนตัวเนาะอันนี้ก็จะเป็นแบบว่า ฉ่ำอะทุกคนจริงๆนะ ถ้าเป็น private ที่อื่นก็น่าจะราคาสูงนะคะนี่เป็นแบบว่า ห้องอาบน้ำนะคะแล้วก็เป็นอ่างอาบน้ำเนาะแล้วก็จะมีผ้าขนหนูอะไรมาให้นะคะถัดมาที่นี่ ชาดาม ก็จะมีโต๊ะนั่งเล่นนะคะแล้วก็มีบาร์ให้เนาะ ก็จะเป็นพวกขนมกาแฟน้ำอะไรประมาณนี้นะก็จะประมาณนี้นะไอ้ที่สำคัญที่เราชอบที่สุดรู้ไหมคืออะไร นี่เลยทุกคนมีสระว่ายน้ำส่วนตัวด้วยนะคะ เดี๋ยวนะเปิดยังไงวะ <laughs> ทาดาม ว้าว นี่ มีสระว่ายน้ำนะคะแล้วก็นี่เลย วิวสวยๆนะคะเกาะสีชังนะคะแบบนี้เลยนะทุกคน แล้วก็มีนะคะที่นั่งนะนั่งเล่นนะคะเอาไว้จิบเบียร์เย็นๆเนี่ยยามค่ำคืนนะคะทุกคนค่ะ นี่เลยนะวันบรรยากาศคือดีที่สุดอะ ลมเย็นตลอดทั้งวันเลยเราไม่คิดว่า โรงแรมมันจะอยู่ลึกขนาดนี้นะคะเพราะก่อนหน้านี้เราก็มาเกาะสีชังบ่อยเนาะในตอนนั้นก็สามารถไปนั่งเล่นรับลมได้นะคะไปเดินชิวๆลงไปเล่นเนาะเอาไว้ถ่ายคลิปวิดีโออะไรประมาณนี้นะคะทุกคน ด้านข้างก็จะแบบนี้นะคะมีถนนนะคะ ให้ลงมาถ่ายภาพวิวบรรยากาศข้างล่างนะมีทรายให้ได้เล่นด้วยนะคะ ถ้าเราไม่ได้จองแบบเป็น private แบบนี้นะทุกคน มีสระว่ายน้ำข้างบนนะคะก่อนที่จะลงมาถึง ห้องข้างล่างได้ด้วยนะคะ นี่นะคะข้างล่างก็จะเป็นแบบนี้นะ มีทราย มีเก้าอี้นะคะมีที่นั่งให้นั่งนะคะถ้าจะลงไปแฮงเอาข้างล่างนะคะคือแบบดีสุดๆอะทุกคน เราเข้ามาแล้วก็ไม่คิดว่าเฮ้ย ใช่เหรอนะคะเพราะว่าอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะ อยู่อีกฝั่งหนึ่งของหาดหน้าบ้านนะคะก็มาชมบรรยากาศไปด้วยกันนะคะอันนี้คือที่สุดนะ นี่ ก็จะเป็นสระน้ำอะไรประมาณนี้นะ ว้าวตื่นตาตื่นใจมากนะคะ ราคาไม่แรงนะคะราคาไม่แรงเหมือนที่อื่นเนาะ โนโวเทลนะคะเกาะสีชังค่ะทุกคนนะคะก็จะมี2สาขานะสาขาหลักน่าจะอยู่ที่ เกาะลอยนะคะ สาขาหลักอยู่ที่เกาะลอยศรีราชานะคะ อันนี้ก็จะเป็นฝั่งของเกาะสีชังนะคะ ว้าว <laughs> สุดยอดนะคะ สุดยอดเลย ชื่นชมนะคะ ชื่นชมกันจัดห้องแล้วก็ รู้ไหมว่ามันชิลแค่ไหน เดี๋ยวตอนนี้ก็พักในห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> ผู้บ่าวตะมุตะมีน่าจะถูกใจนะคะ เพราะว่า private นะคะ แล้วก็ดีสุดๆเลยนะ วันนี้ก็เตรียมชุดว่ายน้ำมาเยอะเลย <laughs> เย้เย้เย้ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไม่มีความสุขนะคะ เพราะฉะนั้นมีเวลาเก็บความสุขก็เก็บให้เต็มที่นะคะ อันนี้ก็ถือว่าดี <laughs> ดีงาม อ่ะ เดี๋ยวปุ้ยจะถ่ายคลิปอะไรมาลงให้ชมอีกก็รอติดตามชมนะคะ ขอตัวไปพักผ่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย